โอ้ ไปเว้นกำลังตกดินเนี่ยแม่มึง ไปเว้นกำลังติดตกดินแล้วเอา ก่อนนะ
เดี๋ยวว่าอยู่เนี่ยว่ายังใจ
โอ้เรายกดากเบิ้นเล่นบ่ เอา ยกเบิ้นเลย เออโอ้มันเห็นไงแต่รถเข็นไป มันยกขึ้นมาเทิงรถแวงล่ะเหรอ ฮะ มันก็ดีแท้ยกขึ้นมาเทิงรถแวงล่ะ
เอาโยกมาเดียวครับเล็กเนาะ เอาเรียนอ่ะ
โอ้เก่งเก่งเก่งจัก
เออผลมานั่นแล้วก็ท่านนี่มาวิน
โอ้ย
บวกแค่เดียวสองครั้งแล้ว
แม่นจักตันมันก็ยกง่ายแท้
หกตันหาครับ
โอ้หกตันหานี่มัน
เอา
สี่ตันเครื่องเนาะเอาเอา
เอาพี่เล่น
วิ่นเลยวิ่นเลย
ไอ้จ้อยจับพี่เจ้า ไม่ได้ประกันมีประกันภัยขึ้นรถนี่เจ้า
เออบ่เกิดจากรถได้อยู่คือเขาบ่ เกิดจากรถบ่ได้ติ <laughs> ผู้โดยสาร
เออ
แม่นแม่น
นี่นะเพราะว่าเรายกมาดิยกมาแล้ว
เอา บ่น่ะเมื่อวิน
มันก็ข้างเรา
อันนี้เท่าแก่เด้
ผมเป็นคนเฒ่าแก่ครับ
โอ้มาฐานมาฐานดีดีดี
ผมเป็นไฟสิครับคนแก่
เออดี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  ซอยกัน เพื่อนร่วมทางเนาะ เพื่อนร่วมทาง
มาแม่นครับไอ้เข้นดึงเข้ามามาไอ้เข้นดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วก็ยกผ่านไอ้หางไม่หนีเลยวันนี้รถมาจอดดิ้นที่ชิดก็ได้เลยแล้ว
อืม
แต่ว่าไอ้ดึงมาหนีมันไงรถหน่อยคือ
เอา
ว่าเราวินมาแล้วยกไปเลย
เออวิ่งเลยวิ่งเลยเอา
เอาวิ่งเลยวิ่งเลย
แต่ว่าจะมาเร็วดอกคนนี้มันพี่ต้องมันพี่ต้องถึงนู้นนะ
มันลอยแล้วเนาะ เอาโอ้ยมันก็ไหลจวดจวดได้แล้ว พวกน่ะปานชิวเนาะเจ้ายกไว้เนาะ รถเคียนยกไว้มันก็ปานชิวเนาะ นั่น เอ้ยไป ดีดีดี เขาแจ้อยู่จังหวัดใดก่อน
คือกาฬสินธุ์เหมือนกันครับ
กาฬสินธุ์พุ่นเอา ดินดำน้ำซุนตัวกาฬสินธุ์ดินดำดินดำน้ำดีเนาะ ตัวน่ะเอา ไกลแล้วไกลแล้ว
โอ้ย
ซุ่มบ่มีประกันบ่มีผู้มาซอยเด้นี่เรามาตรฐานเนี่ยเขาแก้มาจากกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มเนาะ
เจ้าว่าพอเจ้าแก่
เออดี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  หายากเด้
หายากหายาก
เอาลอยองลงลงขึ้นแล้ว
บ้าบ้าบ้า
เด้อ บ่น่ะ เอา ให้สร้างย่างไปทางนั้นนี่เด้อ บ่โอ้ เอาไป ไปลากขึ้นบ่น่ะ โอ้ ขึ้นจดจัดจดจัดเลย เอาขึ้นไปเลย ไปเลยไปเลย ส่วน ลงปลาพระเกษตรเนาะ เรื่องต้นหอมเทียบอ๋อ ไปขวางถนนจังน้อยก็ได้เลยขึ้นไปเลย โอ้ บ่น่ะ โอ้ไม่หลายตัวนี้นะเว้ย เอากำลังขึ้น โอ้มีรถเคนสองคันก็ขึ้นไง เอามีรถเคนกับรถ เงียบครับมาช่วยกัน เคนหน่อยผู้หวังดีเนาะผู้หวังดีเราว่าบ่เอาเงินเลยเนี่ยมาซอย มือตัดใหม่เนี่ย อันนี้ของ ลูกไส้เสียจิมมันทม เคยถม ดินน้ำกันเพิ่น มาซื้อดินซื้อหยังน้ำผมอยู่นี่โอ้ยซุมือเพิ่นเป็นเฒ่าแก่แมคโครเลยดิ เอา ไอ้รถรถเช่นต้องไปอีกบ่เหรอ เอารถอยู่บ่ได้ติดหลายเพิ่นมาซอยกัน เช่นเจ็ด เจ็ดตันกว่านะ เอา ยกขึ้นเลยเด้ รถรถหลายได้เส้นนี้มันเส้นนี้กำลังขยายถนนนี่ ทำสะพานเพิ่งเสร็จถนนยังไม่เสร็จ คนขับปลอดภัยครับเอาดีแล้วคนขับปลอดภัยไม่เป็นอะไร ถ้าคนขับบาดเจ็บก็ลำบากคนขับปลอดภัยเอา มันบ่แห้งคือรถ เช่นเนาะ เอา
ใครใครพี่หนองใครพี่หนอง หมุนรอท่านที่ไปมาก็เลยทีนะ หมุนรอไปนี่ หมุนรอหมุนรอหมุนรอ หมุนรอหมุนรอ นี่เอาไปเอาไปหมุนรอไปเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่ละบอกเลยว่า
เออเปิดห้องไว้ที่
เอาแค่ไปอยู่ไหม เอาแค่อยู่ตัวทัดไหม
เดี๋ยวมันไปนี่นี่นี่กันอยู่นี่
เอา ห้องรอไปก่อน
ห้องข้างหน้านี่ไอ้คน ห้องหน้าก็ล้างนี่ ละ พ่อพ่อพ่อ
รถ โอ้คันนั้นมันก็มีแนวยกอยู่แต่เพิ่นบ่ได้ยกเนาะ ในในผู้ประกันนี่ เอา เอา ขึ้นมานี่อีปูเราให้ขึ้นแล้ว จวดจาดโอ้มันฟรี เอาดึงอีกจักหน่อย เอายก ยกดึงมานี่ดึงเลยดึงเลย
ไป
ดึงดึง
ไป
ไปบอกเราเขาเกียร์ไปเลยหัวรถดำ มันรอยกแล้ว เอา
ไป
ไปเลยแล่นเลยแล่นเลย ไป โอ้เราวิ่งเอาตี
เดินหน้าเลย
เอา จวดจาด โอ้จะเอาขึ้นขั้นเดียวนี่โดนอยู่นี่ เออ แม่นมันตีบ่เสมอป่ะน่ะรถอันนี้มันยกขึ้นรถหรอไปบัดนี้ เอา ว่าน่ะมันมึนน้ำมันเจ้าของเนาะ เอา ไป โอ้ยมึนน้ำมัน มันมึนน้ำมัน
วิ่งเอาวิ่งเอา
มัน
วิ่งเอา
มันมึนน้ำมัน
วิ่งเอาวิ่งเอา
มึนน้ำมันให้เราดี
วิ่งเลยวิ่งเลย
เอาเว้นวิน นั่นโอ้ มันต้องหลายหัวเด้เนาะยังขึ้นซอยกันว่าน่ะ ไปบัดนี้
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไปไป ขึ้นแล้ว
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ไป ขึ้นได้แล้วเอา
ไปไปแยกแยกแยก
ไปเลยไปเลย เอา
คนรอเขาเลย คนคนเขาออกคนเขาออก
ฮอดแล้วเด้
ขึ้นรถนี่แหละครับ
โอ้ เสี้ยนอยู่เว้ยเมื่อ เมื่อรถเสี้ยนรถเงียบนี่มาแต่ทางไกลนี่เสี้ยนอยู่เว้ยเนาะเรายกจวดจาดจวดจาดรถนี่ ว่าน่ะ โอ้ ใกล้หัวกันบ่ได้เด้บักนี่หนักแท้เด้นี่ เอา หักหัก หักเข้าถนน ไปดึงไปเลยบันเข้าถนน รถที่ได้ไปได้บัดนี้เอามันมีคนขับบ่ทางใน มีอยู่มีอยู่
ที่ลงนั่นแหละจ้ะ
เอา อันนี้เฒ่าแก่ไม่ยิ่งเด้ เออเอา มันไอ้บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังเดี๋ยวมันซ่อมได้คนบ่เป็นหยังดีแล้ว เอาไปแล้วบัดนี้อาลาดเอา ไป โชคโชคมันมีประกันอยู่ใครอยู่ อันบ่มีนี่เอาเสียหนักเลย บ่น่ะ
ไปไปไป
เอาเสียเอาขอบคุณหลายๆ
นะครับ ครับ พี่ครับ
โอ้มาตรฐานมาตรฐานนี่มีแต่ผู้สีมือดีมาจากกาฬสินธุ์นี่ <laughs> มาตรฐาน เดี๋ยวมื้อใดบ่ฟ้าวจังไป กินเหล้ากันตัว เออเอาเอาบ่น่ะเฒ่าแก่ผู้หญิงเอา โชคโชคเอาไป ลากไปเลยบัด โอ้ให้ดูดิ จังไหนโอ้มันเราเอาหาไอ้ขี้ดินมาใส่ในเด้อหนุ่ม เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เขาสิมาล้มมันสิเกิดอุบัติเหตุเด้ หาหาหาขี้ดินมาใส่ งานเข้าเด้นี่ เรา ต้องเอาพัวเอาหยังมาใส่มอเตอร์ไซค์นี่หมื่นนี่หัวเสียบลงเลยดิ เอาอันตราย เดี๋ยวก็สิ เออให้เราดิเอาเอาหาขี้ดินมาโฮโฮโฮไว้ เนี่ย เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเด้น้ำมันนี่อันตราย รถใหญ่ว่าเป็นหยังแต่ว่ามอเตอร์ไซค์เด้อ เอ้ามันคือแล่นได้ ฮะมันติดเครื่องได้อยู่ติ ฮะ บ่ โอ้ติดเครื่องได้อยู่ตัวนี้
ไอ้รถขับไอ้รถขับ